เราเลือกได้แล้วว่าเราจะเอาต้นไหน
น่าจะไป
ลุงก็กำลัง มาพัน เชือกให้ ลุงก็มาพันเชือกให้ นี่วิธีการพันเชือกของลุง ผูกไว้เยอะเลยเหรอคะ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
แล้วสงกรานต์นี่ลูกน้องกลับบ้านไหมคะเนี่ย
อะ
สงกรานต์อะ
บ้านอยู่นี่ฮะ
ลูกน้องอะนะ
อ๋อลูกน้องไม่รู้จะกลับเปล่า
<laughs> เห็นปีที่แล้วหนูมากลับกัน
เออ ไม่รู้จะกลับเปล่ายังไม่เห็นว่าไง
เห็นว่าไง <laughs> แล้วป้าไปไหนละป้า
นอนป่วยอยู่โรงพยาบาล
เอ้าเป็นไรคะ
ไอ้ ไต
เป็นโรคไต
โรคไต ความดันเบาหวานอะไรไม่รู้บอกไม่ถูก
อ๋อ เข้าเข้าออกออกบ่อยเลยใช่ไหมคะ อ้าล่วงแล้วลุงลุงระวังล่วงแล้ว <laughs> ล่วงแล้ว
ทำไม
วันหนึ่งรถน่าจะมากันเยอะเนาะ
อ่า
หลายคัน
มันจะเงียบเลย
เงียบไหมคะตอนนี้ ไม่เงียบหรอกมั้ง
เงียบมาหลายวันแล้ว
อ้าวเหรอหรือวันนี้เพิ่งจะมีรถเข้ามา
ฮะ
เขา หยุดสงกรานต์หรือเปล่าครับ
ยัง
สงกรานต์ปิดไหมคะเนี่ยสวนเนี่ย
<laughs> ก็ไม่ปีนรถก็เล่นกันไปแถวนี้แหละ
<laughs> แล้วที่ปาจีนนี่เขาเล่นกันวันที่เท่าไหร่คะเนี่ยสงกรานต์อะ
ไม่ได้ถามกันเลย
เอาเหรอ <laughs> แต่บ้านที่แถวพนัสบ้านหนูเขามีฟิกวันด้วยนะ
เออ อ่ะ
วันที่ 14
ชลบุรีมีไหล
ชลบุรีอะไรนะ
แถวนู้นอ่ะ
เขาจะมี
18 19
วันที่3อ่ะ
อะไรกัน
18 19อะไรอะ
เออนั่นแหละ
มีไหลมีอะไรกัน
อ่าฮะ
แล้วแถวนี้เขาไม่มีฟิกวันเหรอคะน่ะ
มีเดี๋ยวไม่ได้ถามเขา
แต่ไม่เคยถาม
อ่า
ไม่เคยไป
แต่แม่เขาไหลเส้นนี้แหละ
อ๋อไหลเส้นกลางเหรอคะแสดงว่าคนเยอะมากเลยนะเนี่ย แสดงว่าไหลของเขานี่คนน่าจะเยอะเนี่ย
เยอะ
พอดีเลยเอาน้ำมาลดต้นไม้พอดีเลย
<laughs>
<laughs> เอาน้ำมาลดต้นไม้ อ๋อไหลเส้นกลางไหลในเมืองเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ของบ้านหนูพนัสวันที่14
อ๋อ
ไหลอ่ะ เนี่ยแค่วันที่6อ่ะบ่อวินอ่ะเขาไหลกันวันที่6แล้ว บ่อวินระยอง
อันนี้เดี๋ยวตัด ยาว
เดี๋ยวต้องตัดไม้อีกใช่ไหมคะ ไม้ยาวไปหน่อย
นะ
นี่ผูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้นสนฉัตรนะคะ แต่ว่า ไม้ยาวไปหน่อยนะคะ เดี๋ยว จะต้องตัดนะคะ สำหรับต้นสนฉัตรนะคะ ลุงเราเดินตามลุงเข้ามาดู วิธีการผูกต้นสนฉัตร
<laughs> การมัดขึ้น
เขาผูกกันยังไงมัดใช่ไหม มัดไม่ให้ใบมัน หลุด
เออ
อืม
ลุงมัดได้คล่องมากเลยอะ คล่องแคล่ว <laughs> มัดได้คล่องแคล่วมากเลย
แล้วน้ำตาลน้ำตีไปไหนกันอ่ะ
นู่น นั่งเลย นั่งอยู่หน้าบ้าน นี่วิธีการมัดของลุง
แล้วไอ้แถวนี้เขามีขายต้นพวกเงาะอะไรด้วยใช่ไหมครับ
เออ
เงาะ ผลไม้อะไรพวกนี้
อ๋อมี
เงาะโรงเรียนนะคะ
มี ทางแถวโน้นทางวัด
ละมุดอะไรนะพี่กรณ์นั้นน่ะละมุด
มังคุด
มาละมุดอะไรที่เราที่สวนบ้านพี่
มังคุดละมุดอะไรมะม่วง
โอ้
มัน
เงาะ
มีละมุดพันธุ์นี้ไหมพันธุ์สาลี่ไหม
ทุเรียน ไม่รู้เหมือนกันไปถามเขา <laughs> เขามีขายอยู่ทางโน้น
อ๋อทางนู้นเหรอคะ
ทางวัด
ละมุดพันธุ์สาลี่อ่ะที่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ทางวัดศรีเมืองทางโน้น
เนี่ยเอามังคุดพวกอะไรเนาะ
เออพวกมังคุดมะม่วง
วัดศรีเมืองเหรอครับ
ครับ
โอเคสามต้น
แล้วเอาต้นอะไรอีกเปล่า
ต้นไทร
ใส่ วันนี้มากันแบบว่าเยอะเลยใช่ไหมคะลุง
เออเพิ่งมานี่แหละ
แล้วเหรอเพิ่งมาโอ้น่าจะซื้อไปเยอะอันนั้นไปจัดสวนใช่ไหมคะ
กระดังมาพอดีเลย
เหรอ โอ้แสดงว่าไม่เงียบแล้วเนี่ยวันเนี้ย
ทีนี้ก็เงียบ
<laughs> แล้วป้าเขาได้ล้างไตไหมคะหรือไง
ล้างเหมือนกัน
อ๋อล้าง
ให้อะไรอ่ะโปรตีนไข่ขาวอะไรต่ออะไร
วิธีการมัด เสร็จแล้วอันนี้ต้นที่3ดูข้างหน้ากันนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณ หน้า ถนน อ๋อเลื่อยไปเรื่อย ยกออกมาแล้ว
โอ้ยกลาง กลาง
ยกออกมาแล้วนะคะ ไม้ยาวไปอันนี้ ต้องเลื่อยออกนะคะ ก็มีคนเลื่อย
ร้อนร้อน
เออ
ฮอต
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 ฮอตแปลว่าหนาวเหรอ
ร้อน
<laughs> ลุง <laughs> อ่า
ครับ
เดี๋ยวดูวิธีการยกนะคะ วิธีการยก
อ่า
ยกแบบมืออาชีพ
ใช่เขามืออาชีพอยู่แล้วลูก
แกเมื่ออาชีพอยู่แล้ว แกอายุ
ไหนไปดู
มาตอนอายุเท่าไหร่นะ
เขายกแบบมืออาชีพ
92นะ ตอนนี้แกอายุ34
อะไรอายุเท่าไหร่เอาจริง
เออ
เออ มืออาชีพจริงมืออาชีพจริงดูจากการยกแล้วมืออาชีพจริง เดี๋ยวดูการผูกนะมืออาชีพเปล่า <laughs> นี่
ขั้นตอนสำคัญคือการมัดเชือก
ครับ
กลาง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 เลยกลาง ตอนกุ้งเลยกลาง
มานี่เขามัดให้ กลับไป
ครับ
เออ
คนแก้ไม่มีใครก็คนนั้น
คนไหนจ๊ะอ๋อคนนู้นเหรอครับ
ได้
นี่ดูวิธีการ มัดของเขานะคะ อืม
หลอดได้ไหม
วิธีการมัด เสร็จแล้ว3ต้น อันนี้เชือกแดงนี่เอามาเพื่อที่จะ มัดต้นไม้โดยตรงเลย <laughs> ซื้อกี่ครั้งต้องมีเชือกแดงนะ นิตันดูดิเขามัดยังไงนิตัน
ร้อนร้อนร้อน
ดูวิธีการมัด โอเค มัดโอ้โหนิตันดูวิธีการมัดของเขาสิลูก
มัดเชือกยาว จำไม่ได้
อ้าว
ต้องมัด100 รอบถึงจะจำได้
ตัวนั้น ตอนนั้นคือแต่เนาะ
หาทางไม่ได้เปียกกว่านี้
เดี๋ยว ประมาณไหน
เปียก
ได้ต้นมันเล็กอยู่เลย เลือก มันมีแต่ต้นใหญ่แล้วก่อน
วิธีการมัดของเขา ยกมาก่อน ยกมาก่อนในการมัด
นานเลยนะต้นใหญ่ก็มี
เออ
ตอนนั้นน่ะ แต่มันพันกว่าวะ มัน 1,500 1,500 1,800
นะมันสูง2 เมตรกว่า
โอ้ตามไม่นู่นตอนนั้น สูงไปสูงยาวไปหน่อย
วิธีการมัด วิธีการมัด
อ่า
ควบคุมโดยติวเตอร์
เอ๊ะนี่จ้า เป็น พี่ฝาดิ
เออหวานจริงเลย
โอ้ย
โอเค
โอ้
ฝากกดไลค์ กดแชร์
อะไรจะเสร็จ
กดติดตามช่องกรชัยด้วยนะครับ
อย่าลืม กดติดตาม แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับผมชื่อ
บ๊ายบาย
กรชัยสร้างบ้านกับชีนะยสนองนะครับผม
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ Facebook กรชัยสนอง